สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงดำ YouTube อีกครั้งครับ ครั้งนี้มาในโหมดของงานช่างนะครับ Toyota Soluna นะครับ เครื่อง ห้า A F E มีปัญหาที่รอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ บางครั้งสตาร์ทตอนเช้ารอบตกมาที่ หกร้อยเจ็ดร้อย รอบนะครับ พอเครื่องร้อนเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง พัน หนึ่งพันร้อย รอบนะครับ และเมื่อเปิดแอร์รอบจะตกครับ ลุงดำจะมาแก้ปัญหาครับ โดยการล้างปีกผีเสื้อ และวงจรชดเชยรอบเดินเบานะครับ ไปกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือชุดปีกผีเสื้อนะครับ หรือชุดลิ้นเร่งนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาล้างนะครับ แกะท่ออากาศครับปีกผีเสื้อครับ หรือชุดลิ้นเร่งของเครื่องยนต์นะครับ ที่เราจะเอาออกมาล้างครับ ถอดปลั๊กไฟออกให้หมดนะครับ ในอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องถอดสายสลิงที่โยงไปยังเกียร์นะครับ ถอดปลั๊กของมอเตอร์ชดเชยรอบเดินเบาครับ ไขน็อตเอาชุดสายสลิงที่โยงไปเกียร์ออก ถอดน็อตยึดชุด ลิ้นเร่งออกทั้งสี่ตัวครับ
อันนี้คือลิ้นเร่งนะข้างในเนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย เราก็จะ มันจะมีสายจากเท้ามาที่นี่ แล้วก็มา มาดึงกลไกให้ ให้ปีกผีเสื้อเปิด อากาศก็เข้าไปเผาไหม้เครื่องก็เร่ง แต่คราวนี้รอบเดินเบาเนี่ย มัน ส่วนมากจะเป็นตอนเช้าลิ้นเร่งนี่ปิดละ เออลิ้น ลิ้นปีกผีเสื้อปิดอากาศจะผ่านไปแทบไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ port port เดียวที่ผ่านได้
อืม
ก็โดยการเปิดที่ อ่าเขาเรียกมอเตอร์ชดเชยรอบ ตัวเนี้ย เวลาเปิดแอร์เนี่ยกระแสมันจะสั่งมาจาก ซี พี ยู เครื่อง มันสั่งให้วาล์วตัวนี้เปิดกลไกวาล์วข้างในนี้เปิด เปิดให้อากาศ ตรงตรงหน้าปีกผีเสื้อเนี่ย มุดเข้าไปท่อร่วม ไอ ดี เพื่อไป เดินเบาชดเชยรอบเวลาเปิดแอร์
ตอนนี้ปัญหาคือ
ตอนนี้ ปัญหาคือตัวนี้อาจจะแข็ง วาล์วคือน่าจะไม่เปิดแต่ต้องจะต้องถอดออกมาล้าง
ล้างปีกผีเสื้อจะได้เปิดดีขึ้นเนี่ยเหรอ
ล้างปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ล้างหน่อยแต่ว่า จุดประสงค์หลักคือเราจะดู ตัววาล์วชดเชยรอบตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาดู
อ่าฮะแล้วมันมันก็จะทำให้ แอร์
เวลาเปิดแอร์เครื่องสมมุติมันเดินเบามันอยู่ที่แปดร้อยรอบเนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยนะมันจะตกมาที่ประมาณหกร้อยรอบเวลาเปิดแอร์
ตกคือไม่ดีใช่ปะคือต้อง
ไม่ไม่ดีเครื่องมันเวลาจริงๆแล้วเปิดเครื่องเดินเบาแปดร้อยรอบเนี่ยเวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บ ตัวนี้จะต้องชดเชยโดยการเปิดอากาศเข้าไป ให้เร่งเครื่องมาที่แปดร้อยรอบเหมือนเดิม
อ๋อ
อ่า
ก็ช่วยมันหน่อย
ก็ช่วยช่วยตอนเช้า
ช่วย เอ่อช่วยตอนเช้าตอนสตาร์ทรถเปิดแอร์
อ่า
อันนี้สเปรย์ล้าง throttle valve ครับ ใช้สำหรับล้างปีกผีเสื้อและอุปกรณ์ พวกนี้โดยเฉพาะ ฉีดล้างปกติครับ ใช้แปรงขัด ดูในตำแหน่งจุดหมุนเป็นหลักครับ แล้วก็ที่มีคราบสกปรกพยายามเช็ดออกให้หมดครับ แต่ปกติลิ้นปีกผีเสื้อตำแหน่งนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกครับ จะมีปัญหาก็ตัวที่เราจะล้างหรือถอดต่อไปก็คือชุดชดเชยรอบเดินเบาครับตอนนี้เราก็เริ่มถอดสกรูสี่ตัวนะครับของชุดวาล์วชดเชยรอบนะครับมีโอลิงด้วยนะครับ
อากาศจากพอร์ตหน้า พอร์ตหน้าลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ จะเข้านี่ ออกนี่นะครับ ออกนี่แล้วก็มาเข้ารูนี้ เข้ารูนี้แล้วก็ลอด ลอดผ่านวาล์วข้างในออกรูนี้นะครับ ออกรูนี้ก็เข้ารูนี้ เข้ารูนี้เขาก็จะออก เขาจะออกรูนี้ไป อันนี้เป็นหลังปีกผีเสื้อแล้วครับ เข้าไปเผาไหม้
ตอนนี้ผมวัดความต้านทานของขดลวดนะครับ จะดูว่ามันช็อตรอบหรือเปล่า ก็พวกนี้จะไม่ไม่เสียง่ายๆครับ แต่ผมสังเกตว่าข้างในเนี่ยมันคงจะมีไดโอดฝังอยู่ จากการวัดนะครับ สายแดงของมิเตอร์จับที่ขั้วกลางของชุดมอเตอร์นะครับ สายสีดำ จิ้มที่สองขั้วที่เหลือ จะได้ค่าความต้านทานค่าหนึ่ง กลับกันครับ ถ้าใช้สายสีดำ จิ้มที่ขั้วกลาง และสายสีแดงจิ้มขั้วที่เหลือ ก็โอห์มจะไม่ขึ้นครับ ผมเปิดสวิตช์ กุญแจนะครับ เพื่อจะวัดโวลต์ที่ขั้วสายไฟนะครับ ขั้วที่ เข้ามายัง มอเตอร์ ควบคุม ลิ้นชดเชยรอบนะครับ วัดเทียบกราวขาริมนะครับ ก็จะได้ สิบสอง โวลต์ครับ ไฟมาครับ ไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ที่ขั้วกลาง แล้วเราปิดสวิตช์กุญแจครับ กลับมาวัดไฟ สิบสอง โวลต์อีกครั้งครับ ก็ไฟ สิบสอง โวลต์ก็จะไม่มีนะครับ ถอดสกรูสองตัว ของชุดมอเตอร์ ควบคุมวาล์ว ที่จะไป ชดเชยรอบนะครับ หัวสกรูนี่ผมใช้เลื่อยผ่านะครับ เพื่อให้ ไขควงแบนเนี่ยไขออกได้ครับ เพราะหัวเดิมเขาเนี่ยเป็นหัวพิเศษ ซึ่งต้องใช้ไขควง หกแฉกไขครับ เครื่องมือลุงดำก็อยู่อีกบ้านหนึ่ง ไม่ได้เอามาครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ ถอดออกมาแล้วครับ ปรากฏว่ากลไกก็ฝืดจริงๆครับ หมุนไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ล้างสเปรย์ฉีดสเปรย์ และหมุนให้คล่องเลยครับ ดูตำแหน่งเขี้ยวของเพลาก็ให้ดีนะครับ ก็จำไว้ว่าถอดออกมา ตำแหน่งไหนก็ พยายามใส่เข้าไปตำแหน่งนั้นครับ
เนี่ยตอนแรก อันนี้ servo มันจะขับ ขับวาล์วให้ปิดเปิดเห็นป่ะ เห็นไหม
อืม
เนี่ยตอนแรกมันจะฝืดไงพอฝืดแล้วเนี่ยอำนาจแม่เหล็กมันสู้ไม่ไหวไง มันอันเนี้ยมันก็จะติดขัด เวลา เวลาเราติดเครื่องเช้าๆมันไม่ทำงานไงมันอาจจะ หมุนเปิดมั่งปิดเปิดปิดไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องล้างมัน ล้างหน้าวาล์ว ตอนนี้ลื่นละ
ใช้อะไรล้างอะ
อันนี้เป็นน้ำยาล้างโดยเฉพาะน้ำยาน้ำยาล้างปีกผีเสื้อ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะสองร้อยแปดสิบบาท ล้าง เป็นสเปรย์เนี่ยเนี่ยตอนนี้ลื่นละ เงี้ยคราวนี้ ใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกด้วย ตำแหน่งผิดไม่ได้ มันไม่ลงนี่มันก็เข้าปุ๊บเงี้ย เวลากระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะบิด
อืม
เออมันก็เปิดลมเปิดลมเข้า อย่างที่อธิบายข้างต้น
อืมโอเค
จบ
อันนี้ก็จะให้ปรับระยะได้ช่วงหนึ่งนะครับ ก็เคลื่อนที่หาตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วค่อยกดสกรูลงไป ดูตำแหน่งประเก็นให้ดีนะครับ ใส่ให้ถูก ทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับ เตรียมประกอบ ประกอบย้อนทางกับตอนถอดนะครับ ผมจะไม่อธิบายนะครับ
การตั้งสายเกียร์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับวิธีตั้งนะครับ เราต้องเร่งคันเร่งให้สุดนะครับ นี่ครับเร่งคันเร่งให้สุดจะมีปุ่ม สายเกียร์เนี่ยโผล่ออกมาพอดีนะครับ โผล่ออกมาจากท่อยางหุ้มสายเกียร์นะครับแบบนี้นะครับโผล่ออกมาพอดีนะครับ โดยการปรับตั้งที่น็อต น็อตคู่นี้นะครับ อันนี้ผมเร่งเปิด ลิ้นเร่งจนสุดเลยนะครับ สายเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเราปรับผิดนะครับ เวลาเข้าเกียร์ดีเนี่ยกระตุกนะครับตึ้งเลยนะครับ เพราะนั้นดูให้ดีด้วยครับ โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับรอบไม่ตก ปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ประมาณ ประมาณแปดร้อยรอบ นี่ครับรักษาระดับ เปิดแอร์นะครับ นี่ครับ รอบนิ่งครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้รอบประมาณนี้นะ ดูเข็มนะครับ นี่เปิดเปิดแอร์อยู่ อ่า ปิด อันนี้ปิดแอร์อยู่นะ เปิดแอร์นะ นี่ครับ รอบรักษารอบ ปิดแอร์ นี่มันพยายามรักษารอบไม่คงที่ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อ่า อาจจะ มีสาระ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านที่ ชอบอกชอบใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีครับ